สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยอากาศร้อนไหมเฮ้ยไม่น่าถามเลยเนาะคือมันก็ร้อนมานานมากแล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเมย์มี 5 ไอเทมเด็ดต้อนรับซัมเมอร์นี้มาฝากทุกคนกันถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะไอเทมชิ้นที่1เนี่ยนะคะเครื่องสำอางที่ขาดไม่ได้สำหรับซัมเมอร์นี้เลยเนี่ยก็คือลิปสติกสีสดใสค่ะซึ่งซัมเมอร์นี้เนี่ยเมย์เลือกหยิบตัวนี้มาค่ะ MAC Lipstick นะคะสี Girl About Town นะคะแล้วก็สี Ravishing เนี่ยเอามาทาผสมกันนะสีแบบชมพูหวานๆนะคะแล้วก็สีส้มๆนูดๆหน่อยเนี่ยทาผสมกันนะคะก็จะได้สีปากที่ดูสดใสมากเลยค่ะนี่นะคะทาสีชมพูไปตรงกลางแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแต้มสีส้มเนี่ยบริเวณขอบปากค่ะเท่านี้นะคะเราก็จะมีสีปากที่สดใสรับซัมเมอร์นี้แล้วค่ะไอเทมชิ้นที่2เนี่ยนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีสเปรย์น้ำแร่ไว้ฉีดเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ความสดชื่นระหว่างวันค่ะจริงๆเมย์เนี่ยเป็นคนที่ติดการฉีดสเปรย์น้ำแร่มากเลยนะเพราะว่าเอาจริงอยู่บ้านเฉยๆก็ฉีดคิดดูเพราะว่ามันสดชื่นดีนะคะแล้วก็ซัมเมอร์นี้ช่วงนี้ที่เมย์หยิบมาใช้บ่อยนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะขวดเล็กน่ารักดีพกพาง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาแบบสเปรย์ละอองละเอียดดีแล้วก็ฉีดแล้วมันสดชื่นอะฉีดเลยแล้วกันเนาะโอ้โหฉีดเยอะขนาดนี้อาบน้ำเลยดีกว่าไหมอะเฮ้ยคือมันสดชื่นจริงๆนะนี่แหละเป็นคนติดสเปรย์มากเลยนะคะเท่านี้นะคะก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาแล้วค่ะไอเทมชิ้นที่3เนี่ยนะคะจะบอกว่าเมย์ได้มาตอนที่ไปถ่าย MV เพลงคุณนางฟ้ากับพี่ว่านมานะคะจะบอกว่าวันที่ไปถ่ายเนี่ยสนุกมากเลยมีการแบบวิ่งเล่นริมทะเลนะคะตีหมอนแบบขนนกฟุ้งกระจายเลยอ่ะคือจะบอกว่าสนุกมากจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือเพลงเพราะมากอย่าลืมไปฟังกันด้วยนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะคะขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็น Citra Light Touch White ตัวนี้ค่ะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นเนื้อเจลบางเบานะคะทาแล้วมันสบายผิวมากเลยคือเมย์แบบไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะเกินไปด้วยนะแล้วก็มีกลิ่นหอมๆด้วยอ่ะเวลาทาเนี่ยก็จะรู้สึกแบบสดชื่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีส่วนผสมของสาหร่ายวากาเมะแล้วก็วิตามิน B3 ค่ะเนี่ยต่อให้อากาศจะร้อนแดดจะแรงแค่ไหนเนี่ยน้องเมย์ก็ไม่กลัวแล้วค่ะไอเทมชิ้นที่4นะคะมาถึง accessory กันบ้างเนี่ยซัมเมอร์นี้แดดร้อนๆนะก็ต้องนี่เลยอินกับหมวกมากต้องเป็นหมวกปีกกว้างแบบนี้เลยค่ะนี่ใส่เลยละกันใส่แล้วมันดูเก๋ดีนะคะแล้วก็สามารถกันแดดได้ด้วยแต่ว่าที่น้องเมย์ซื้อมานี่มันโปร่งมากเลยอะไม่รู้ว่ากันแดดได้หรือเปล่าแต่เอาว่าใส่แล้วมันดูเก๋ดูสวยนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นแว่นกันแดดค่ะนี่เวลาแดดร้อนๆใช่ไหมเวลาเดินไปแดดร้อนแบบแสบตาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแว่นกันแดดไว้นะคะแล้วก็เป็นไอเทมที่สื่อถึงความเป็นซัมเมอร์ได้ดีมากเลยโอ้โหดูสิอะไรจะแบบหวานแหววแล้วก็รับซัมเมอร์ได้ถึงขนาดนี้ แล้วนี่นะคะก็เป็นแว่นที่เมย์ใช้บ่อยมากเลยคือเป็นแว่น DIY ที่ทำขึ้นมาเองนี่แต่ไม่ใช่เมย์ทำนะคนอื่นทำ <laughs> นะคะก็มีดอกไม้แปะอยู่นะเมย์ว่ามันน่ารักสดใสดีนะคะไอเทมชิ้นสุดท้ายชิ้นที่5เนี่ยนะคะพูดถึงน้องเมย์แล้วไม่มีของกินนี่มันก็แปลกๆใช่ไหมแบบหลายคนจะเฮ้ยนี่น้องเมย์ตัวจริงหรือเปล่ามานั่งพูดอยู่โอเคเพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อน้องเมย์เองนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องหาอะไรเย็นๆกินนะคะอย่างเช่นเย็นตาโฟบ้าไม่ใช่นะคะเย็นๆก็ไอศครีมไงคะนี่จะบอกว่าของโปรดน้องเมย์เลยนะแล้วก็ไอศครีมที่เหมาะกับหน้าร้อนนี้นะคะก็เป็นไอศครีมผลไม้คือจริงๆอ่ะเมย์ก็ชอบกินไอศครีมรสผลไม้ด้วยเอาจริงกว่านั้นไหมเอาจริงกว่านั้นก็คือชอบกินไอศครีมทุกรสเลยนะคะอะไรก็ได้ที่เป็นของกินแล้วก็เป็นไอศครีมที่ชอบหมดนะแต่เพื่อความดูดีนิดนึงแล้วก็เข้ากับ Summer ไงเราก็ต้องเลือกไอศครีมที่กินแล้วสดชื่นขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น Summer นี้ก็ไอศครีมผลไม้ละกันเนาะเฮ้ยอากาศร้อนมากอ่ะพูดนานไม่ได้เดี๋ยวไอศครีมจะละลายนะเอาเป็นว่าเราแบบกินกันเลยละกันเนาะเดี๋ยวไอศครีมละลายแล้วมันจะเลอะเทอะนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ไอเทมที่เมย์เอามาแชร์ทุกคนกันของสาวๆเนี่ย Summer นี้มีไอเทมอะไรเด็ดๆบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์กันกับเมย์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปซื้อไอศครีมอีกแท่งหนึ่งก่อนนะรู้สึกว่าแท่งเดียวมันไม่ค่อยอิ่มเลยอะนะคะโอเคนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้เมย์ไปแล้วสวัสดีค่ะไปแล้วนะทุกคน ไปกินไอติมกันเฮ้ย